ถ้ามีจังหวะโอกาสมาโลด มาโลด ถ้าได้อยู่อั่นต่อหน้าต่อตาจั่งซี้มันก็มีแนวเว้าแนวว่าให้กันอยู่หั่นแหละเนาะ <laughs> ว่าฝึกทาน <coughs> ทานก็เป็นการดับทุกข์ทานก็นำเข้าสู่ความปล่อยวางนั่นแหละหม่องสูงมันก็เลย ศีลก็คือการบ่ไปทำลายทำลายทำลายเบียดเบียนผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน ทานศีลเนกขัมมะก็คือการมาภาวนานั่นแหละทำจิตใจ ข่ม ให้ห่างออกจากกามจากความยินดีจากความพอใจนั่นแหละภาวนาก็ดี ปัญญา รอบรู้ ในอันใดควรอันใดบ่ควรอันใดเป็นโทษอันใดเป็นประโยชน์ วิริยะ เป็นกองการสนับสนุนคือความเพียรพยายามของเฮาเองในความ อยากให้มันสำเร็จ ขันติคืออดทน <coughs> สัจจะคือความจริง จริงเบิดทุกอย่างนั่นแหละ จริงของโลกเป็นแบบนี้จริงของธรรมเป็นแบบนี้จริงของเจ้าของที่มันจริงกว่าอีก น้อมเข้ามาสู่ความจริงเห็นความจริงของเจ้าของเองความก็เห็นความจริง ในสิ่งที่เจ้าของเคยยึดมั่นถือมั่นมาก่อนคือการ ทุกข์ กับการยึดถือร่างกายนั่นแหละเห็นความจริงของสักกายทิฏฐิที่เฮาบำรุงเลี้ยงร่างกายมันนี่ย่อมสักการะมันโดย หาสิ่งมาประดับประดาให้มันหาสิ่งที่มายื้อแย่งไว้บ่ให้มันเฒ่ามันก็เฒ่าคือเก่าเนาะ หาแนวมาประดับประดาให้มันงาม เพื่อสิเอาไปล่อราคะนั่นแหละสิไปมีอีหยัง <laughs> สัจจะอธิษฐาน เออคือความตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายอันใดอันหนึ่งที่เฮาปรารถนาไว้ ก็มุ่งมั่นใส่พระนิพพานมันจะไปมุ่งมั่นใส่แนวอื่นเถอะ เมตตาคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นผู้อื่นกับเจ้าของเองก็มีความรู้สึกอันเดียวกันนั่นแหละในความอยากเป็นสุขเบิดนั่นน่ะไปก็ดี ถ้ามันเป็น เห็นเจ้าของเป็น แนวนี้แล้วคือว่าบ่อยากเจ็บอยากปวดอยากป่วยบ่อยากถูกลักของบ่อยากถูก ทุบตีทำลายหยังเฮาก็บ่ไปเฮ็ดผู้อื่นเท่านั้นเมตตาก็ดี จนถึงที่สุดคืออุเบกขานั่นมันไปลงหม้องหั้นเลย อุเบกขาคือสิ่งที่อุบัติขึ้นแล้วเฮาสิควรขจัดแบบใดต่างหากล่ะ บ่แม่นวางเฉยเด้ บ่แม่นปล่อยวางบ่แม่นปล่อยปละละเลยแบบปล่อย ปล่อยแบบบ่ได้สนใจเด้ สิ่งที่อุบัติขึ้นในใจเฮาเฮา เฮาควรสิกำจัดและขจัดควรสิ ปฏิบัติกับมันแบบใดคำว่าอุเบกขา เอออุเบกขาทั้งตาทั้งหูจมูกทั้งลิ้นทั้งกาย ทั้งใจ เออ อุเบกขาก็มาจากคำว่าอุบัติขึ้นนั่นแหละ เออ มันอุนี่คืออุบัติขึ้นเปขะหมายถึงแยกแยะสิ่งที่ควรจัดการหรือสิ่งที่ควรกระทำเด้ <coughs> สิ่งที่เฮาควร สิขจัด หลายๆอย่างถ้าเฮาฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจังสิค่อยเข้าใจดอกมาฟังเอาที่เดียวน้อยๆนี่โอ้ยบ่แม่นโลดแหละเอาบ่แม่นก็สร้างแล้วแต่ว่าเฮาคนเฮาการเกิดคือการเริ่มตายที่สุดของการเกิดก็คือการตายคือเก่าเฮ็ดจังได๋ก็ตายอยู่แล้วเนาะเห็นบ่ถ้าอยากไปนิพพานพวกเจ้าต้องวางเบิดทุกอย่างเอิ้นว่าความยึดมั่นถือมั่นเบิดทุกอย่างเลยต้องทำความเข้าใจคำว่าสิ่งทั้งปวงทั้งหลายนี่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นปล่อยเบิดเลยจากสิ่งที่เคยความผูกพันอะไรอย่างต่างๆหม่องมันสุดหม่องมันสุดของคนเกิดก็คือไปตายหม่องมันสุดของคนปฏิบัติธรรมก็คือต้องว่างเบิดทุกอย่างนั่นแหละว่าหม่องมันสุดทั้งสองอย่างเลยจากภายนอกเฮาเห็นกันอยู่แล้วนี่เฮาเห็นคนตายมาหลายบ่แห้งแล้วเนาะเออพ่อแม่ตายจังซี่แน่ก็ให้นำจังให้นำหยังเนาะ <laughs> ให้นำความผูกพันความอาลัยให้นำความยึดมั่นถือมั่นให้นำความบ่อยากพลัดพรากจากสิ่งที่รักนั่นแหละเออเพิ่นเรียกว่าทุกข์อาการนั่นแหละอาการทุกข์อาการยึดมั่นถือมั่นอาการกังวลเร่าร้อนบ่อยากให้สิ่งที่เฮาพอใจนั่นจากไปราคะบ่ให้อยากให้สิ่งนี้จากไปนั่นเองคำว่าอุเบกขามันจึงมีขึ้นมาว่าเฮาสิควรขจัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเฮาแบบนี้เพื่อให้สิ้นไปเพื่อให้หายไปเพื่อให้ดับไปแบบใดมันจึงมีวิธีทางในการบำเพ็ญบำเพ็ญบารมีวิถีทางทำให้เกิดกำลังจิตที่มีความแข็งแกร่งในการปล่อยวางและเอิ้นบำเพ็ญบารมีทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขานี่สิ่งที่ควรขจัดซึ่งมีอยู่แล้วในความรู้สึกแห่งเราบ่ต้องเว้าบาลีมันสิคร้านแปลนะเว้าแมงภาษาแปลออกมาโลดจากว่า <laughs> เว้าภาษานี่โลดเว้าภาษาความรู้สึกนี่โลดภาษาใจใจนี่บ่มีคำเทียบได้นี่มันบ่มีอิหยังล่ะมันว่าง <laughs> เออเป็นลักษณะนั้นหลายๆอย่างถ้าเฮาบ่มาฝึกหัดบ่มาได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆนี่บ่ได้ชินเนี่ยเฮาสิไปคิดเอาเองทิ่มความคิดก็บ่เป็นพร้อมเพราะว่ามันบ่ลงตามความเห็นที่เจ้าของยึดไว้เออนั่นแหละคนทุกคนเฮ็ดไปตามราคะเบิดนั่นแหละคำว่าราคะคือความยินดีพอใจนะเข้าใจว่าปาราคะคือความยินดีพอใจเออพอใจในการที่สิเห็นได้ยินได้ฟังเรื่องราวนั้นๆนี่ๆหลายอย่างเออถ้าเขาเฮ็ดผิดราคะเดสูนขึ้นแล้วแหละบาดนี้โมโหแล้วแหละเนาะเออผิดใจกูว่าเด้นั่นคือว่าจังซั่นผิดใจกูมันหยังคือใจบาดนี้หาความหมายของคำว่าใจดูเออความรู้สึกใจนั่นน่ะนี่ภาษาความรู้สึกนั่นแหละ ลองบ่ต้องมีความรู้สึกได้บ่ <laughs> โอ้แต่ยากคักแท้ เนาะนสนวลจันทร์ มันดีแล้วได้ใส่ชื่อว่านวลจันทร์มันสิได้เป็นผู้พ้นจากขี้เมฆจักก็ ตะกี้เฮาถือเมฆหมอกบังปิดบังคุ้มจักพายุหลายมีเบิดเนาะ มันเลยบังบดบัง เออ ธรรมดาพระจันทร์มันก็อยู่ของมันในความว่างๆโล่งๆมีแสงสว่างอยู่ในโต แต่ว่ามันถูกบดบังด้วยเมฆหมอกฝนต่างๆนานาสารพัดที่เขามาบังเฮา สิ่งที่ขจัดนี่ได้คือธรรมะ คือความจริงนั่นแหละ ความจริงของทุกอย่างนั่นแหละ ความจริงของเฮาทุกข์กับเรื่องใดสมควรขจัดออกนั่น ความจริงของเฮาเร่าร้อนกังวล กับเรื่องใดสมควรขจัดออกนะ เปรียบดุจดังว่า เมฆหมอกม่าน ลมพายุฝน นะ ต่างๆที่ว่าขัดขวางขัดขวางตัวใดขัดขวางความพอใจของกูนั่นแหละ พวกลมพายุแห้งๆกันนะเนาะ เออ แต่ก็สั่งเขาได้วันนั้น สั่งเขาท่วมบ่ถือใจกูเนาะ หาเนี่ยขวางกูสั่นกูเงินได้แล้วอัน <laughs> นี่เบิดนั่นแหละเป็นเรื่องเป็นราวกัน เห็นว่า เป็นลักษณะนั้นแหละ นะให้เห็นความจริงใน ในทุกข์ที่เจ้าของเป็นอยู่แต่คนส่วนมากบ่จักทุกข์ดอก เออเนาะจักแต่ว่าบ่ได้ดังใจกูกูศูนย์ <laughs> เออแล้วผู้อยู่เบื้องหลังของความทุกข์ทั้งเบิดคือสาเหตุมันเอง ความอยากได้ดังใจ ราคะความพอใจตัวเดียวความยินดีพอใจตัวเดียว นี่แหละ เดี๋ยวเฮาตัด เอาคำว่าอวิชชายะนั่นแหละ ตั้งแต่กี้เฮาบ่รู้ถ้ามียะเข้ามาเอิ้นว่ารู้ รู้ความปิดบังที่เฮาทนทุกข์มานาน เลยเอิ้นว่ายะนั่นคือคำว่าญาณนั่นเอง เมื่อญาณได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยอวิชชานี่ถูกเปิดเผยออก เฮารู้เท่าทันมันแล้วว่าเฮากำลัง มืดมิดปิดบังเป็นทุกข์ทนทรมานมาจากสิ่งใดเลยเอิ้นว่าอวิชชายะเนี่ยแต่เววะอเสสะ รู้เท่าทันล่ะรู้เท่าทันอันใดอเสสะ บ่เหลือแม้แต่เพียงเศษ เศษหยังเศษของความทุกข์ของเฮานั่น วิราคะนั่นเห็นบ่วิราคะ รู้แจ้งเท่าทันความพอใจแล้วความยินดีความพอใจแล้วเอิ้นว่าวิราคะวิมาจากวิปัสสนาราคะมาจากความ พอใจ เออ รู้แจ้งเห็นจริงในความพอใจของเจ้าของแล้ว เอออเสสะนี่ไม่เหลือเพียงเศษนิโรโทดับไป สังขาระนิโรธาความคิดปรุงแต่งทั้งหลายย่อมไม่ไหลไป ให้เกิดความรู้สึก ในความพอใจมันก็รู้ว่านี่รู้ยังอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรนั่น เลือกกลายกลายเป็นสิเป็นว่า เอ่อ อาสวะขยะญาณก็แม่นรู้เท่าทันอารมณ์ที่เจ้าของไปเกาะเกี่ยว มนหมองขุ่นข้องยังผ้ามนหมองยังผ้าขุ่นข้อง ความคิดเนาะ คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ เออ ที่ปลาปากกว้างล่ะถ้าเบิ่งรากุเทศแล้วมันสิไปกัดกันกับเขาว่าซั่นแม่นอีหลีเห็นบ่ <laughs> จั่งซั้นแหล้ว แม่นบ่ล่ะ เทศน์นี่ยามมื้อเช้าไปแล้วไปใส่กันล่ะ บ่รู้มันทันอยู่บ่ กัดกัน <laughs> อันมันก็มีเหตุผลของมันนั่นแหละ แต่ว่านั่นมันบ่ได้ทันเด้ มึงบ่จักบ่ มึงบ่ทันความรู้สึกอยากได้ดังใจของเจ้าของเด้ เออ เป็นนั่น เคยเป็นหมู่กันจั่งซั้นจั่งซี้ อันนั้นเลยรู้อุปนิสัยกันว่ามันเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ มึงคือบ่เบิ่งมึงเป็นคนจั่งใดเนาะ <laughs> มึงเป็นคนจั่งใดนี่เนาะ อืม มันก็อยากได้ดังใจของไผของมันนั่นแหละ จริงๆแล้วเราต้องรู้เข้ามา เนี่ย คือการนั่นแหละ หมาเห่าอย่าเห่าตอบ เพราะว่ามันสิมีหมาคือมาอีกตัวหนึ่งเด้ เนาะ เออ แต่ตัวที่สองนี่สิเลวกว่าอีก จักบ่ กูปฏิบัติธรรม <laughs> เออ กูปฏิบัติธรรมเด้ มันเลยเลวกว่า พวกเขาบ่รู้หยังก็ยังว่าอยู่ เออ การชนะหมานี่มันมีศักดิ์ศรีคักแต่บ่เนาะ แต่เป็นซั่นตัว สูนใส่เขาเนี่ย โลกมันสิเก่งทำใดเขาว่าเด้ แต่ของเลวกว่าเขาอีก เขาเว้าส่ำนั้น แต่ของปรุงเอาหลายกว่าเก่าอีก ให้รู้เท่าทัน <coughs> อารมณ์ความรู้สึกที่เฮาพอใจนั่นเอง ความบ่พอใจ ความยินดีว่าทั้งเบิดเกิดจากความบ่พอใจ แล้วก็มันเปรียบเสมือนว่ามันเป็นตัวเดียวกันเด้ ความพอใจกับความบ่พอใจอยู่ในกันนี่เนาะ สติจึงสำคัญที่สุดในการแยกแยะ เฮาบ่ได้ทำตามความพอใจหรือบ่พอใจบัดนี้ ถ้าครับ ถ้ารู้จักคำว่าสติ แล้วรู้เท่าทันอาสวะขยะญาณของเจ้าของแล้ว อาสวะขยะ สิ่งนี้ ก็เลยสติที่สิเป็นแยกแยะ อันนี้ อันนี้เป็นเหตุแห่งความพอใจ อันนี้เป็นเหตุแห่งความบ่พอใจ ที่นี่เฮาบ่เอาทั้งสองอย่าง สิ่งนี้ควร สิ่งนี้บ่ควร สิ่งนี้เป็นโทษ สิ่งนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็พูดไปตามความเป็นจริง ถ้าธรรมะนี่เปิดเผย จังสิผ่องใสเด้เนาะ ปิดบังเศร้าหมองเด้ อืม ดังนั้นสิ่งที่เฮากระทำนี่ เฮาสิเว้าเป็นกลางไปเลย แล้วถ้าไผสิพอใจหรือบ่พอใจ แต่ว่าในคำเว้าทุกอย่างไม่มีการทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน อ่า ตลอดทั้งการเสียอกเสียใจ แต่ว่าเขาสินำเขามาเสียอกเสียใจก็เป็นเรื่องของเขา คาถาพระอรหันต์เด้ ช่างมัน สร้างหิแม่มันน่านะ นี่คาถาพระอรหันต์ลาว พระอรหันต์คืออัน อันอีสานเฮา สร้างหิแมง <laughs> เป็นจั่งซั้นล่ะ สร้างแมงล่ะ ก็อีหลีนี่แหละ พูดถึงว่าผู้เพิ่นเป็นเด้ว่าแม่นเฮา จักว่าล่ะ คือ คือหลวงปู่ตื้อดึง คือหลวงปู่ตื้อจังซี่เพิ่นเว้า สั่งแม่มึงพุ่นล่ะ สั่งหีแม่มึงเลย <laughs> มีเบิดแล้ว เออ จังซั่น คือเพิ่นเว้า แล้วก็เว้าแล้วก็หัวบักดังๆเด้ <laughs> จังซั่น พวกเฮาให้มันรู้เท่าทัน คำว่าอาสวะก็คืออารมณ์ที่พวกเฮากำลังข้องเกี่ยวหมุนคิดบ่เลิกบ่แล้ว และเกิดความรู้สึกที่บ่พอใจนั่นเอง หรือเอิ้นว่าอาสวะก็แม่น อ่า คำว่าอุเบกขาก็คือเป็นผู้มีสติ รู้เท่าทันสมควรสิ วาง กายวางวาจาวางใจแบบใด เอออุเบกขาน่ะมันบ่ได้แปลว่าเฉยเด้ มันแปลว่าสิ่งที่สมควรที่ขจัดในสิ่งที่อุบัติขึ้นกับอารมณ์เฮาต่างหากเด้ เนี่ยแปลว่าคือหมู่ดอก เออ <laughs> เออเข้าใจว่ายายนสนวลจันทร์ พ้นจากขี้เมฆแก่เครือเนี่ยเด้อ อย่าเอาตะใจหลาย <laughs> ลดลงมาจากเปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้ววะเศร้าดาเล่าแล้ววะ เปอร์เซ็นต์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ได้แน่แล้ววะ โอ้ได้ห้าเปอร์เซ็นต์พุ่นซะเอาซั่นแหละ ว่าก็บอกเราปะเด้ <laughs> ปะโลด <laughs> อดเอาในเจ้าของซะก่อน เมื่ออดเอาในเจ้าของแล้วมันบ่ทันใจที่จริงมันบ่ทันใจกิเลสเจ้าของนั่นแหละเนาะแง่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 ใส่เขานั่นน่ะ เออทั้งก็เฮ็ดนำหัวหมุนคือกัน ถือว่าเราดีคักกะเด้เนาะ ข่อยปะตะโดนเด้ข่อยบ่สะอ่อนเด้ ข่อยก็เลือกได้คือกันแหม <laughs> เราสิเลือกได้กว่าอีกเห็นบ่เรายังรออยู่เด้เห็นบ่ล่ะ <laughs> ขนาดเราเฒ่าปานนั้นเลยแหมเนาะ <laughs> จังซั่นแหละ เวลาอารมณ์ความบ่พอใจมันเกิดขึ้นในความรู้สึกเจ้าของ เอออันใดพอเฮ็ดเอาเองได้เฮ็ดระงับไว้ให้มันคลุกรุ่นอยู่ในนี้ เมื่อเฮาข่มไว้ดูเขาดูเขาในการข่มนั่นแหละคือการละมันสิค่อยคลายออกคลายออก ในความในความร้อนร้อนใจอยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เห็นเนาะ จังซั่นร้อนใจเออก็สร้างมันดอก เออให้นึกถึง อย่าเก็บอารมณ์ความบ่พอใจเข้ามาสะสมไว้อาสวะขยะทั้งนั้นแหละที่มันเข้ามาอยู่หั่นเออให้มันมีญาณนะให้มันมาทันนะ เกิดความ คนเฮาอยากได้ดังใจทั้งนั้นแหละมันจังผิดใจ บัดนี้เฮาฮู้โทษมันแล้ว ฮู้โทษมันเนี่ยจึงบอกว่า คำว่าอวิชชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธา เนี่ย วิราคะนี่รู้เท่าทันความพอใจเจ้าของเออ ความโกรธความโมโหมันก็มันอยากได้ดังใจแหละมันจังโกรธมันจังโมโหบัดนี้ข่มไว้ อดเอามันสูญอยู่ทางในเนาะ มันทั้งคลายออกดอก เพราะว่ามันเป็นของบ่เที่ยงอยู่แล้วนะ ไปเฮ็ดอันนี้ก็สูญกับอันใหม่คือเก่าหั่นล่ะไปเฮ็ดอันใหม่ก็สูญกับอันใหม่ไหล ไปเรื่อยแล้วเป็นหยังเฮาจังโมโห กับอารมณ์เหล่านี้ไปตลอดบ่มีหม่องจบแท้ เนี่ยมันคือว่าหมุนเข้ามานี่เนาะ ความเกิดคือการ เริ่มตายเนาะ สุดท้ายก็ต้องตายเด้คนทั้งหลายนี่เกิดมาเท่าใดตายเท่านั้นเนาะมองมันสูดอยากว่าถ้าพวกเจ้าอยากพ้นจากทุกข์ได้ก็คืออย่าปรารถนาอิหยังอีกเออรู้เท่าทันอารมณ์ให้ได้ <coughs> อย่าปรารถนาหยังอีก คือ คือดังเทียบไว้นั่นแหละถ้ามีรถนิพพานมาพวกเจ้าอุ้มลูกน้อยพวกเจ้าสิตัดสินใจโดดขึ้นไปเลยถิ่มลูกน้อยได้บ่นั่นแหละถ้าถิ่มบ่ได้พวกเจ้าก็ไปเกิดนำเขาหั่นล่ะ ปรารถนาเด้อเนาะ <laughs> จั่งซั้นแหล้ว บางนี่มันมันมองมันเป็นตาตัดสินใจยากโพดเนาะย้านเขาว่าเห็นแก่ตัวแม่นบ่ย้านเขาว่าบ่มีเมตตาเนาะ เออ ก็แล้วแต่เขาแล้ว สูมีเมตตาสูก็เอาไปเอาเองติเนาะยากหยังวะสร้างแมงเด้ ไป <laughs> จั่งซั้นล่ะนั่นแหละภาษาพระอรหันต์ภาคกลางช่างมันเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเพราะเด้บ่คือเฮาเด้สร้างหิแมงเด้ เนี่ย อันนี้เฮาก็เว้าหลอกคำเว้าเพิ่นดอก <laughs> จำเพิ่นมาเว้าอันนี้บ่แม่นเฮา มันเฮาด่าหลายกว่านั้นอีกมีเบิดนั่นล่ะ เอออีห่ามึง มีเบิด อีหวึงมั่งอีบูดมั่งเนาะ อีฮิปโปมั่ง อีแหล่บ่ค่อยมาปานใดเลยบ่ค่อยได้ด่า <laughs> อีแหล่ อำทำอยู่ <laughs> จังซั่นล่ะ ทุกคนหันเข้ามาเบิ่งเจ้าของ ถ้าเฮาทันความยินดีความพอใจตัวเดียวคำว่าราคะตัวเดียวน่ะกามุปาทานกับราคะนั่นแหละ ราคะก็คือความยินดีพอใจอาสวะก็อันเดียวกันอารมณ์ความรู้สึกต่างๆก็คือ ความพอใจตัวเดียวนั่นแหละ นั่นแหละให้มันทัน ตัดออก ฟังไปเรื่อยๆ คือยายเกี่ยวขี้เขี้ยวจังซี่ ท่านแน่ละบ่เด้อ <laughs> ท่านแน่ละบ่ เออ เออยามใดบ่ทันตายยามบ่ทันที่มันสิไปนรกจักว่าล่ะ ถ้าตายยามทันมันไคอยู่เด้เนาะ เพิ่นนึกว่าฝึกเนี่ยทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน อ่าถ้าเฮาบ่อยเฮามากเฮาชินแล้วเฮาสิรู้ทางมันเองเป็นดุจดังญาณดอก อันนี้ทุกคนจึงมีคำบริกรรมเป็นเครื่องกำกับไว้ซะเพื่อ บ่ให้ คนมันชินมาตั้งแต่เกิดแล้วอันเรื่องคิดหาผู้นั้นผู้นี้คิดอยากได้นั่นอยากได้นี่เนาะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดพุ่นได้ว่าธรรมดาเด้คิดหมุนรอบนี่นะมื้อนี้สิไปหาผู้นั้นมื้อนั้นสิไปหาผู้นั้นมื้อนั้นสิไปหาผู้นั้นเนาะ <coughs> วันนี้สิพูดถึงเปรียบเทียบเรื่องอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่สิตาย ถือว่า กลางคืนนี่ เออเฮาเฮาเริ่มตั้งแต่นั่งกินข้าวป้องแป้งป้องแป้งอยู่พุ่นล่ะ มื้ออื่นสิไปเอาอัน รถ ไปจ้างรถตาสิน ไปปรับหน้าหม้องหันหม้องนี้ให้ก็น่าเด้คิดนั่นวะ คิด ในความคิดตัวนั้นสิมีมโนภาพเกิดขึ้นว่าหน้าเจ้าของหม้องหันสูงหม้องหันต่ำเด้มีกกไม้นั่นกกไม้นี่มีตอนั่นตอนี้นี่คือความจริงที่คนจำได้เข้าใจบ่ล่ะ เออว่าที่เฮ็ดจังซั่นจังซั่นปรับหม้องหันลงคือสิดีปรับหม้องนี้ลงคือสิดีแล้วมันก็สิฝังไว้ในอารมณ์นั้น นอนหลับไปบัดนี้ ถ้านอนหลับไปปุ๊บ สมมุติว่ามันตาย ในขณะที่เฮาหลับไปอย่าลืมเด้ว่าจิตวิญญาณตัวนั้นไปอยู่หั่นแล้ว นี่แหละ มันไปอยู่หน้าแล้ว เนี่ยไปแล้ว นี่ตัดออกบัดนี้สิมายกตัวอย่างบาดถ้าเฮาบ่ตายเด้ ตื่นขึ้นมาปั๊บก็แล่นไปหาตาสินก็ไปคุยกับรถเนาะ เออไปหันไปนี่ก็ไปซี้บอกปั๊บมองหันลงปั๊บมองนี่ลงเด้อเอาจังซั่นเด้อเอาจังซี่เด้อนี่เปรียบเทียบเหมือนกันเลย เข้าใจบ่ป่ะ เออบัดนี้คือเฮาศูนย์นั่นแหละบัดนี้เฮาโมโหคนผู้นั้นผู้นี้เออนำมาคิดนอนหงายกายในผากตีนยันอยู่ เฮ้ยอีห่านี่มึง สิเอาจังไดกับกูเด้อมึงคือบ่เลิกบ่แล้วแท้เนาะ ศูนย์อยู่ผู้เดียวพลิกแข้งพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่เด้ ในความเป็นจริงการมโนนึกภาพ กับอารมณ์ของคนผู้นั้นเป็นไปพร้อมกันเด้ แม่นบ่ เฮาสิเห็นหน้ามันพร้อมเด้ ตบปากเด้ว่ะแม่นบ่ สมมุติว่าเฮาตายบัดนี้เนาะ แล้วก็มันเมื่อยหลาย <laughs> มันนอนหลับไปตายไปนรก จักว่าล่ะ <laughs> เคยได้ยินว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจอ นั่นแหละ ที่เฮาซังผู้นั้นซังผู้นี้เฮาไปคิดนึกมโนภาพจำของเขามาแล้วมาคิดปรุงแต่งต่อเด้นั่นเลยเอิ้นว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจอ เออ ยิ่งรักก็เจอคือกันยิ่งเกลียดก็เจอคือกันอย่างก็ <laughs> อย่างสัตว์นี่เรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนตายนี่ คือพยายามให้พวกเฮาเข้าใจความคิด ต่างๆที่เฮ็ดให้เฮาเกิดอารมณ์ได้ มันสิไปตามนั้นแหละ อารมณ์มีสามอย่างนั่นแหละ <laughs> อย่างสัตว์ อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์กับอารมณ์อุเบกขา อันนี้คำว่าว่าอุเบกขาตัวนี้คือคือยังยังบ่ทันได้เกิดการกระทบเด้ บ่ทันได้เป็นอุเปกขานิยธรรมเด้ อุเปกขานิยธรรมสิ่งที่ควรจัดการในสิ่งที่อุบัติขึ้นหมายถึงอุเบกขาตัวที่มันสิไปทางนิพพานเด้ อุเบกขานี่บ่ทันได้กระทบ คือยังว่างๆอยู่คือเฮาเห็นกันนี่เฮาบ่ฮักบ่ซัง เนาะเข้าใจบ่ เออเฮาเห็นเฮาเห็นคนผู้นั้นผู้นี้ย่างตามถนนหนทางบ่ทันได้ฮักบ่ทันได้ซังดอกก็เหลียวเบิ่งกันซื่อๆธรรมดาบ่เอานำเข้ามาคิดอีหยังเลยเอิ้นอุเบกขาตัวนั้น อุเบกกับอุเปกขานิยธรรมมันคนละอย่างกัน นั่นแหละ <coughs> ถ้าสมมติว่าบัดนี้ เขาย่างมาปุ๊บก็ผู้เฮาเห็นนั่นแหละแต่เฮาก็บ่ได้คิดหยังบ่ทันได้มีความพอใจและบ่พอใจหยัง มาฮอดอันเขาต้มน้ำลายสนาปั้ว มันสิอุเบกขาได้บ่นี่ เฮาสิขจัด สิ่งที่อุบัติขึ้นกับความรู้สึกเฮาได้จังใดนั่นจังสิเข้าสู่อุเบกขานิยธรรม สมควรที่จะขจัดสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบกับเรานี้ได้อย่างเช่นไรนี่เฮาสิวางเป็นกลางได้บ่โดยบ่มีความรู้สึกในความเกลียด และความรัก แต่ว่า แต่ว่าแท็ก นั่นแหละจังว่าให้ทุกคนสังเกตเจ้าของนั่นแหละอิหยังก็ดี เอาพอละ
สาธุ